สวัสดีครับ สงครามยูเครนก็ยังดำเนินต่อไป ความเข้าใจพื้นฐานที่มาที่ไปก็สำคัญนะครับ ยิ่งเข้าใจเรื่องราวระหว่างประเทศก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้น และจะให้ดีเนี่ยดูหนังเรื่องสามก๊กจะทำให้เรานี้เข้าใจมากขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ให้เข้ากับรูปการในยุคปัจจุบัน ไม่เฉพาะเรื่องยูเครนนะครับ เรื่องของ israel เรื่องของจีน อันนี้ก็อยู่บนพื้นฐานความเข้าใจเดียวกัน คำพูดที่เราจะได้ยินบ่อยๆ คือ ถ้าแน่จริงทำไมไม่ทำแบบนั้น ถ้าแน่จริงทำไมไม่ทำแบบนี้ ถ้า NATO แน่จริงเนี่ยทำไมไม่บุกรัสเซีย หรือว่าถ้ารัสเซียแน่จริงทำไมไม่บุก NATO ความคิดแบบนี้นะครับ มันเป็นความคิดของเด็กน้อยด้อยประสบการณ์ ชาวบ้านร้านตลาด วัยรุ่นเห่อสิว ชอบใช้กำลังตามงานหมอลำแล้วก็งานกาชาด แต่ว่าในทางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแล้ว การใช้กำลังอย่างเดียวนี้ไม่ใช่สิ่งดี เราคงเคยได้ยินคำว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือชนะโดยไม่ต้องออกรบ ประสบการณ์ของมนุษย์ที่ผ่านมานะครับ มันสอนได้ดีว่าการใช้กำลังอย่างเดียวเนี่ยมันเกิดความเสียหายนี่มากมาย ต่อให้ชนะก็ชนะบนซากปรักหักพัง มันไม่มีประโยชน์อะไรมากนัก เพราะฉะนั้นจะระมัดระวังการใช้กำลัง และการใช้กำลังเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของตำราการรบนี้เท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งอาณาจักรจีนลงมาตีอาณาจักรเวียดด้วยชัยภูมิที่เป็นภูเขาเป็นปราการตามธรรมชาติของเวียดแม่ทัพจีนพิจารณาแล้วโดยกำลังเป็นล้านของจีนเนี่ยยังไงก็ชนะเวียดแต่ว่าด้วยทางเข้าตีนี่เป็นช่องเขานะครับเวียดตั้งรับได้ง่ายจะทำให้จีนนี่เสียไพร่พลจำนวนมากแม้ว่าจะประเมินแล้วท้ายที่สุดจีนจะชนะก็ตามนะครับแต่ว่าแม่ทัพจีนเนี่ยพิจารณาความเสียหายแล้วมันไม่คุ้มแม่ทัพจีนจึงสั่งให้ทหารบางส่วนนี้เข้าตีเวียดแล้วก็สั่งไว้ว่าสักพักให้ถอยนะครับแม้ว่าจะได้เปรียบเวียดก็ตามทำเป็นเข้าตีแล้วถอยนี่เป็นสิบครั้งหลังจากนั้นแม่ทัพจีนก็ส่งจดหมายขอเจรจากับเวียดเชิญแม่ทัพเวียดมีมาค่ายทหารจีนแล้วครับซึ่งก็มีไพร่พลนี่จำนวนมากมีเป็นล้านแม่ทัพจีนบอกว่าทัพเวียดแข็งแกร่งยิ่งนักทหารจีนเข้าตีหลายครั้งไม่สามารถชนะได้ยอมรับในความกล้าหาญของเวียดถ้าไม่รังเกียจเนี่ยก็อยากเป็นพี่เป็นน้องด้วยถ้าเวียดจะยอมรับไมตรีก็ส่งบรรณาธิการให้จีนตามที่จีนร้องขอนะครับ แม่ทัพเวียดพอเห็นทหารจีนเป็นล้านก็ตะลึงแล้วครับก็ประเมินแล้วว่าสู้ไม่ได้ก็ยอมขึ้นกับจีนส่งบรรณาการเวียดนี่อยู่ใต้จีนโดยที่จีนแทบไม่เสียกำลังรบเลยนะครับนั่นคือศาสตร์ของการรบจะบอกว่าจีนไม่แน่จริงก็ไม่ได้และเวียดอยู่ภายใต้จีนนี่เป็นพันปีโดยที่จีนไม่ต้องเสียกำลังรบนั่นคือมุมมองกับคำว่าแน่จริงหรือว่าไม่แน่จริงนะครับคำว่าแน่จริงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้กำลังล้างผลาญเสมอไป กรณีของ israel กับปาเลสไตน์ก็ตอบโต้กันแค่นี้นิดหน่อย แล้วก็เงียบๆไปนะครับ ส่วนสงครามยูเครนมันมีข้อจำกัดเยอะ จะมาพูดว่าคนนั้นแน่จริง คนนี้ไม่แน่จริงไม่ได้ รัสเซียก็เคยเลอะเทอะแน่จริงนี่มาแล้ว ด้วยการบุกกรุงเคียฟ ผลออกมาเป็นอย่างไร แอดมินคงไม่ต้องย้ำนะครับ แต่ว่าย้ำนิดหน่อยก็ดีเพื่อความเข้าใจ เละเทะกระจุยกระจายก็คือคำตอบ รบพิเศษของรัสเซียอย่างสเปซนาสโดนล้างบางนี่ไปแล้ว ตอนนี้สเปซนาสของรัสเซียเหลือนิดหน่อย รัสเซียเสียหายหนัก ก็เป็นผลมาจากความแน่จริงของรัสเซีย นักวิเคราะห์หลายคนคาดว่ารัสเซียเนี่ยจะแน่จริงอีกครั้งเมื่อฤดูหนาวมาถึงนะครับ แต่ว่าไม่เห็นรัสเซียนี้แน่จริงในตอนนี้ ก็เป็นเพราะว่าบทเรียนราคาแพงที่รัสเซียนี้ได้รับทำให้รัสเซียคิดเยอะขึ้น ส่วนตะวันตกเริ่มส่งรถถังให้กับยูเครนหลังจากที่อังกฤษเนี่ยส่งรถถัง Challenger สหรัฐอเมริกาส่งเอบามเยอรมันนี่ส่งเลปเพิร์ดหลังจากนั้นประเทศที่มีรถถังเลปเพิร์ดก็ส่งรถถังให้กับยูเครนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ นอร์เวย์ โปแลนด์ โปรตุเกส สเปน รวมถึงแคนาดา บางคนอาจจะมองว่าการส่งรถถังเนี่ยเป็นไพ่ใบแรกใบที่สองใบที่สามอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ายูเครนเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีกสองเดือนนะครับในการฝึกใช้งานรถถัง นอกจากรถถังเลปเพิร์ดแล้ว โปแลนด์ก็ยังจะให้ PT-91 อีกสามสิบคันแก่ยูเครน ตอนนี้ยูเครนนี่กลายเป็นชุมทางรถถังไปแล้วละครับ แน่นอนว่ารัสเซียก็มีรถถังนี่เหมือนกัน มันก็มีคำถามตามมาว่าจะแน่จริงไหม จะประจันบานกันเมื่อไหร่ ใครจะเก่งกว่ากัน เป็นธรรมดาของวัยรุ่นอยากรู้อยากเห็นนะครับ แต่ว่าในทางยุทธวิธีแล้วการส่งรถถังของตะวันตกเป็นการป้องปรามหักแผนของรัสเซียมากกว่า รัสเซียก็ต้องวางแผนใหม่แล้วครับ การปะทะของรถถังรัสเซียกับยูเครนนี่มีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ปะทะกันอยู่ แต่ว่าการที่จะเห็นฝูงรถถังเลปเพิร์ดดาน่าปะทะกับ ที เก้าสิบ เอ็ม ตะลุมบอลกันคงไม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่แน่จริง คนนี้ไม่แน่จริง มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสงครามเท่านั้น และเกมนี้เป็นการเดินหมากกดดันนะครับ แม้ว่าการส่งรถถังของตะวันตกเนี่ยบางคนจะมองว่านำไปสู่สงครามนิวเคลียร์เป็นความคิดแบบวัยรุ่น แอดมินคิดว่ารัสเซียเนี่ยได้รับความกดดันอยู่แล้วในตอนนี้ ภายในรัสเซียเองก็วุ่นวาย ถ้ารัสเซียไม่ใช้นิวเคลียร์แล้วก็ดื้ออยู่ในพื้นที่ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ และจะว่ารัสเซียนี่ไม่แน่จริงไม่ได้ เพราะรัสเซียเจ็บกับความแน่จริงของตัวเองนี่มาแล้วละครับ